สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้นิเคอิแนวทางวัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนสาม ปี หกสี่ นะคะ นิเคอิวันนี้นะคะ เด่นๆของเขาอยู่ที่ เด่นๆมากมาย หนึ่ง ห้าศูนย์แปดเจ็ดนะคะ นะคะ เม็ดเดียว นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ เม็ดที่สอง แปด ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ รองลงมาก็ แปดห้า เจ็ดห้านะคะ แล้วก็แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะ ตามนี้เลย ตัวกันของเขานะคะ เราจะให้กันแปดชุด ถ้ามันไม่มาเนี่ยมันจะมาแปดสาม เจ็ดสามนะคะ สามหนึ่ง สองหนึ่ง ตัวนี้เลขกันนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ สามห้า สองห้านะคะ สามศูนย์ สองศูนย์นะคะ ไปจับสามตัวกันเอานะคะ ตัวนี้เช้านี้เราฟันไปเลยนะคะ หนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งศูนย์ ถ้าศูนย์ไม่มาก็เป็นหนึ่งศูนย์ห้านะคะ คือเด่นๆของเขานะคะ หนึ่งศูนย์ห้า แต่วันนี้เราฟันห้านะคะ เราฟันห้า สามตัวก็หนึ่ง ห้าศูนย์นะคะ เจ็ด ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็กันแปดเจ็ดศูนย์ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สายลากก็ลากหนึ่งศูนย์กับห้าศูนย์นะคะ ถ้าศูนย์ไม่มาก็เอาศูนย์ออกก็จับสามตัวกันได้นะคะ สามตัวกัน ก็จับสามตัวก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าศูนย์ไม่มานะคะ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสอง ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสองนะคะ <coughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แปดห้าเจ็ดค่ะ นี่ตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้ถ้าศูนย์ไม่มานะคะ ประมาณนี้ ถ้าศูนย์มาก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ แล้วว่าถ้ามันมานะคะ เม็ดเดียวมันก็จะมา หนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์นะคะ ตัวนี้เล็งไว้นะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ ชุดนี้นะ นะ ถ้าหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นหนึ่ง ตัวนี้เลยนะคะ แปด เด่นของเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ลองตัวนี้ก็คือ แปดสามแปดเป็นสามสามเป็นแปดเป็นตัวนี้นะคะ นี้เราเป็นเจ็ด นี้เรามาก็มาเป็นประมาณนี้เลขนี้มานะคะ นะ เด่นๆที่วงกลมไว้ให้นะคะเด่นสุดเลยนะคะ คู่นี้ไม่มาเช้าก็มาบ่ายค่ะนะ จัดไปเลยนะคะวันนี้ วันนี้เมื่อวานมันแยกหางกันมาสามกับสองมาสองตัวนะคะไม่ได้เจาะให้นะคะ สายลูดได้นะคะ สายเจาะถ้าใครเอาไปจับสามกับสองมาน้อยแต่มาด้วยกันนะคะเมื่อวาน นะเข้ามาบ่ายนะคะ วันนี้นะคะเม็ดเดียวถ้าไม่แยกขากันมานะคะหนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์ค่ะ นะ ขอให้แตกนะคะหนึ่งห้าศูนย์นะคะหนึ่งกลายเป็นเจ็ดเจ็ดกลายเป็นหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นแปดกับเจ็ดมาคู่กันเติมศูนย์ลงไปแปดเจ็ดศูนย์นะคะ หวยนิเคอิก็คือแปดกับเจ็ดนะคะ นะเด่นของเขานะคะแปดกับเจ็ดนะคะมาดีมาได้มาทุกวันนะคะตัวนี้ นะ ลองเอาเด่นไปจับใส่ดูนะคะ เด่นของเราก็หนึ่งศูนย์กับหนึ่งห้า หนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์ก็จับใส่สามตัวแตกถ้าศูนย์มาก็ใส่เข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ แปดกับเจ็ดแล้วก็แปดกับเจ็ดชอบมาสองกับสามค่ะ เพราะฉะนั้นจับคู่เป็นแตกนะคะจับไปเลยที่จับให้นะคะหรือว่าจะไปจับกันเองได้นะคะ นี่นะคะอาจจะ วี เอส กันนะคะ นะ อาจจะ วี เอส กันสองตัวนี้คู่นี้แล้วก็มาจับใส่เด่นของเรานะหนึ่งกับห้าหนึ่งศูนย์นะคะ จับแตกกันได้เลยนะคะจับเองได้เลยนะคะเจาะนี้มาแน่นอนนะคะ เราคิดว่ามาแน่นอนนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ เนี่ย ตัวนี้ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะจัดไปเลยเช้านะคะใจเด็ดจัดไปเลยเม็ดเดียวหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะคะ เช้าบ่ายนะคะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะคะถ้าหนึ่งไม่กลายเป็นเจ็ดถ้าเจ็ดไม่กลายเป็นหนึ่งนะคะ มาแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันกลับหัวกลายเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดห้านะคะก็เป็นเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์กลายเป็นเจ็ดศูนย์นะคะอันนี้ เจ็ดห้าแปลมาเป็นตัวนี้นะคะหนึ่งศูนย์แปลไปเป็นเจ็ดศูนย์นะคะ นะนี้เรามาแปดศูนย์นะคะ ประมาณนี้นะคะเลขวิเคราะห์ของเรานะคะ นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะหนีมาเป็นแปดสามนะคะแปดสามกลายเป็นสามห้านะคะตัวนี้ เราเราดักไว้หมดเลยนะคะ นะเราให้เจ็ดสามอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ถ้าแปดสามไม่มากลายเป็นเจ็ดสามได้นะถ้ามันไม่แปลงเป็นสามห้ากลายเป็นเจ็ดสามนะคะ ประมาณนี้นะคะเราจับให้หมดแล้วนะคะเรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ นะเราว่ามาแน่นอนนะคะคู่นี้นะ ในนี้มีให้เห็นแน่นอนอาจจะสามตัวแตกด้วยนะคะตัวนี้ เราฝากให้ชมนะคะเนี่ย วี เอส กันได้นะคะสองสาม วี เอส เจ็ดแปดนะคะ วี เอส เจ็ดแปดนะคะลงมา จับตัวนี้ไปใส่กลายเป็นสามตัวนะคะเราก็เจาะให้แล้วเด่นๆหนึ่งเจ็ดห้านี่ถ้าศูนย์มา ตัวนี้ถ้าศูนย์ไม่มาก็ทำนี้เลยนะคะ นอกนั้นนะคะเอาไปพิจารณาญาณนะคะในการจับสามตัวตรงๆเอาเองนะคะสิบบนเราก็ให้ไปแล้วนะคะ สิบบนแม่นอยู่นะคะตัวนี้นะคะ สิบบนตัวหนึ่งที่จะกลับตัวหนึ่งที่จะมาก็คือเป็นสามค่ะแปดกลายเป็นสาม สามกลายเป็นแปดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใส่สิบบนไป เติมอีกตัวหนึ่งคือเป็นสามนะคะจับกันเอง เราจับให้ประมาณนี้นะคะ นะฟังดีๆนะคะเม็ดเดียวหนึ่งห้าเม็ดที่สองหนึ่งศูนย์มีแค่นี้นะคะถ้าใครงบน้อยวัดดวงกันได้นะคะเช้าบ่ายค่ะ นะ ใครงบดวงวัดดวงที่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะคะวัดดวงกันตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะเราชอบนิเคอินะคะเราว่ามันจะมานะคะ เราคิดว่ามันจะมาเลขที่ได้ก็คือนิเคอินี่แหละนะคะเราว่า แม่นนะคะเลขพวกนี้นิเคอิจับง่ายนะคะจับง่ายจับดีจับได้นะคะแตกนะคะ จับสามตัวได้แตกค่ะขอให้แตกนะคะเช้านี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเจอกันคลิปต่อไปใครสนใจนิเคอิเช้าแล้วก็ไปต่อที่ หุ้นไทยเช้าช่องเก้ากันนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย